ของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันพฤหัสบดีที่15กรกฎาคมพุทธศักราช 2564สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินมีเกณฑ์มีรายได้เข้ากระเป๋าเรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่จะเป็นรายได้มาจากทางตรงเท่านั้นเรื่องของการงานความสำเร็จเรื่องการงานจะค่อยๆดีขึ้นทีละเรื่องสมหวังไปทีละอย่างเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความสัมพันธ์แปรเปลี่ยนกลายเป็นเพื่อนที่ดูแลกันและกันตลอดไปส่วนคนโสดบางทีก็รู้สึกว่าโสดต่อไปดีแล้วเพราะโสดสบายตัวสบายใจดีสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินดีแต่จะหวังเงินก้อนใหญ่ไม่ได้เรื่องของการงานช่วงนี้ดวงดีเพราะไม่ว่าจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จการงานดีไปไกลเกินกว่าที่คาดการไว้เยอะเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความสัมพันธ์รักดีแม้ว่าจะดูจืดจางไปบ้างก็ตามส่วนคนโสดยังไม่มีเกณฑ์มีรักเข้ามาแบบจริงๆจังๆสักทีสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินลึกๆแอบหนักใจเรื่องของการเงินอยู่บ้างเรื่องของการงานความสำเร็จอยู่ที่นั่นช่วงนี้คุณจะเหนื่อยแบบสุดใจขาดดิ้นแต่ก็จะประสบความสำเร็จในที่สุดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ถือว่าคู่ของคุณมีความเป็นผู้ใหญ่จึงทำให้ครองรักกันไปนานแสนนานส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนดีแม้ว่าจะไม่โดดเด่นแต่ก็เป็นคนที่น่าคบหาอย่างมากสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินมีรายได้จากความอุตสาหะต้องเหน็ดเหนื่อยต้องสู้ถ้าไม่สู้ก็ไม่ได้เงินเรื่องของการงานมีโอกาสได้ทำงานกับคนเก่งทำให้ความสามารถของคุณพัฒนาไปอีกขั้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความสัมพันธ์มั่นคงแม้ว่าจะไม่หวานเหมือนแรกๆก็ตามส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคนดีแต่ก็อยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจรับหรือเปล่าสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินแม้ว่าการเงินของคุณจะดีแต่ประมาทไม่ได้หากแพลนว่าจะซื้อของชิ้นใหญ่ก็ต้องเบรกเอาไว้ก่อนเรื่องของการงานหน้าที่การงานของคุณจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมากความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นสมใจปรารถนาแม้ว่าจะเหนื่อยแต่ก็คุ้มค่าอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่ยังรักมั่นคงแน่นแฟ้นเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงส่วนคนโสดมีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของความรักอีกไม่นานแล้วสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินไม่ค่อยมีปัญหาเพราะมีรายได้เรื่อยๆแต่ในใจลึกๆก็แอบกังวลอยู่บ้างเรื่องของการงานมีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของการงานเพราะน้ำพักน้ำแรงความเพียรพยายามของคุณความตั้งใจเป็นเหตุของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังต้องปรับตัวเข้ากันให้มาก และมีอีกหลายประเด็นที่ต้องปรับตัว ส่วนคนโสดบางจังหวะก็อยากจะมีคนรัก บางจังหวะก็อยากเป็นโสดสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีโอกาสได้ลาภจากการลงมือลงแรงทำงานหนัก ส่วนลาภทางอื่นยังต้องรอไปก่อน เรื่องของการงานพื้นฐานดวงของคุณเป็นคนขยันและมีความมุ่งมั่น จึงไม่ยากเลยที่คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ต่างคนต่างเข้าใจกันดีเลยไม่มีปัญหาอะไร ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักที่จะสานต่อกลายเป็นรักนิรันดร์ในอนาคต ดวงวันนี้ ดวงรายวัน คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ